สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวจะแกงเขียวหวานค่ะ แกงเขียวหวานไก่นะคะ ก็มีไก่ค่ะมะเขือเปราะนะคะมะเขือพวงพริกชี้ฟ้า พริกแกงเขียวหวานพริกแกงเผ็ด แล้วก็น้ำปลาเกลือ น้ำตาลรสดีค่ะกะทินะคะ ใบโหระพาค่ะแกงกันเลยนะคะ ตั้งกระทะเลยค่ะเติมน้ำมันลงไป1ช้อนแกงนะคะ พริกแกงเขียวหวาน1ขีดพริกแกงเผ็ด1ช้อนแกง ใส่ลงไปให้หอม ให้สีสันเขาสวยงาม พริกแกงหอมแล้วนะคะไก่ค่ะครึ่งกิโลเลือด1ก้อนใส่ลงไปเลย มะเขือเปราะค่ะ2ขีด มะเขือพวง1ถ้วย พริกชี้ฟ้า10 เม็ด ต่อจากนั้นนะคะแล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ น้ำกะทิลงเลยค่ะครึ่งลิตร ปรุงรสเลยนะคะด้วยเกลือครึ่งช้อนกาแฟ น้ำปลา1ช้อนแกงน้ำตาล2ช้อนแกงนะคะรสดีครึ่งช้อนกาแฟค่ะใส่ลงไปเลย สุกแล้วนะคะใบโหระพาลงค่ะ20 ยอด แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะแกงเขียวหวานไก่ค่ะ มาทานด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ